เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเก็บน้ำดอกไม้มันนะคะ แต่ขอยเสียบ่เอาไปกินตอนมันๆนะคะ แต่ ว่าจะเอาไปบ่มนะ ให้มันสุก แต่บ่รู้มัน มันอีสุกแล้วบ่เนี่ยพี่น้องเบิ่งฟังเด้อค่ะ มันอีสุกให้เฮาบ่ซั่นนี่ แต่ว่า เราไม่มั่นใจนะคะ เราก็เลยจะลองเก็บแบบสักสามสี่ลูก เอาไปลองบ่มเบิ่งก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปบ่มแล้วมันสุก สุกเร็ว หวานอร่อย ก็จะมาเก็บอีก แต่วันนี้จะเอาไปสัก สามสี่ลูกก่อน เอาไปทดลองก่อนนะคะ แต่ว่า จะไม่กินตอนมันหรอก ตอนมันก็คือตอนเนี้ยค่ะ ก็แกดิบๆนี่แหละ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำดอกไม้มัน เคยเอาไปกินแล้วมัน มันไม่ค่อยโอเค ก็เลยอยากกินแบบสุกหวานๆนะคะ ลูกนี้อยู่ใกล้ดินค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไป เพราะว่าแมงสีเจาะนะคะ นี่ กลัวแมงเจาะ หาอีกสัก สองลูกแก่ๆ เอาลูกใหญ่ๆจักหน่อย ลูกนี้ไหม ลูกนี้แล้วกัน หน่วยใหญ่อยู่นะคะ ต้นไม่ค่อยใหญ่หรอก เห็นไหม ยุงเยอะมากจริงๆ หลังฝนตกนะคะ ยุงหลายหลาย ลูกก็ ใหญ่ใช้ได้ ต้นไม่ค่อยใหญ่ ต้นนี้ค่ะ ต้นเล็กๆ ปลูกมาได้สัก ประมาณสองหรือสามปี ไม่แน่ใจ บ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ เออสิว่าบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่แม่น ปุ๋ยเคมีไม่ค่อยได้ใส่ ไม่รู้ว่าสามีเอามาใส่ให้ไหม แต่ว่า พอจะเอาขี้งัวใส่นะคะ ส่วนมากจะเป็น ขี้วัวมาใส่ ไม่ใช่ ไม่ ปุ๋ยเคมีไม่ค่อยใส่ เราจะหาลูกใหญ่ๆก่อนนะคะ จับเบิ่งก่อนลูกได้ไง พูนเด้ มันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย มันกระดาษนะคะ กระดาษค่ะ ลูกเมื่อกี้ ลูกนี้แล้วกัน เราจะลองเอาไปบ่มดูนะคะ แล้วมาติดตามกันว่า บ่มแล้ว สุกบอแซ่บบอนะคะ ว่าตรงๆว่าปลูกมาบ่เคยกินมากสุกเลยนะคะ เคยเอาไป เอาไปกินแบบตอนข้าวมันนะคะ ไปปอกกินตอนข้าวมันแก่ๆเนี่ย แล้วมันก็มันอยู่แต่ว่ารสชาติมันบ่ มันไม่อร่อยเหมือนมะม่วงเขียวเสวยหรือว่าอันมันขุนสีอันนั้นเขาเขามันแซ่บไหมมันมันมันหวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆแต่อันนี้มันคือมันอะ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยเปรี้ยว หรือว่าต้องรอให้มันแบบเฮิมๆฮะนะคะ แต่เนี่ยเอาไปกินสุกดีกว่า บ่มสุกนะคะเอาละได้สี่ลูกแล้ว นี่นะพอแล้วค่ะวันนี้ได้สี่ลูก เอาไปลองชิมดูก่อน เดี๋ยวติดตามว่าจะอร่อยไหมนะคะ จะสุกไหม ส่วนพวกนี้ก็เหลือไว้ก่อน ถ้าพวกนี้อร่อยเดี๋ยวมาเก็บพวกนี้ต่อ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ได้ละ ได้มะม่วงอีกแล้วมันนี่ก็ได้ บ๊ายบายจ้า